เดี๋ยววันนี้สิมาเอาอาหารให้นกค่ะ เดี๋ยวไปดูนะว่า นกมันจะกินได้เยอะไหม <laughs> แอลฟาแอลฟาให้อาหารเป็ด เอาสิ โยนให้มันสิลูก <laughs> คนอยู่นี่ <laughs> โยนให้มันไปใกล้ๆมันน่ะ ไม่ต้องกลัว กลัวมันทำไม Kom bare stå her Bare stå her sammen med mor kom Bare stå her เร็วนะ กลัวทำไมไม่ต้องกลัวมัน โอ้ โหแอลฟา โยนโยนโยนออกไป โยนออกไปเดินออกไป <laughs> เป็ดพอได้กินได้กินแต่นก <laughs> โยนไปเอา Kom lidt tæt på
Han er
เร็ว นั่นแหละยืนอยู่ตรงหินนั่นแหละ โยนลงไป <laughs> นั่นห่านมาแล้วห่านเห็นห่านไหมนั่นน่ะ ห่านก็จะกินด้วยน่ะ
Spis den her.
เอาไม่ให้นกเหรอ นกมันรอ <laughs> เอาป้าโอ้โห
Her får den. Nå, det var ikke. Det var ikke den!
ตกลงนกจะได้กินหรือคนจะได้กิน เอาให้มันหมดเลยลูก เอาให้มันหมด
Wow.
โยนมาโยนมา เดี๋ยวเราเข้าไปทัดพอมัน
Jeg tager.
<laughs> เธอมากระโดดอะไรแย่งๆตรงนี้ ไปใกล้ๆมันหน่อยเอา เบิ่งทีละนก นกมันบ่ย้านแอลฟาเลยเด้อนะ Prøv at se, de er ikke bange for Alfa, hva'? หนูจับมันได้เลยนะลูก
Nej, jeg tager ikke. Ej, jeg er bange for, de spiser mig. Nej, gå lige væk.
มามัวขออันหนึ่ง มัวขอหน่อย มัวขอหน่อย
Nej, du skal lille stykke.
Kom.
Det skal ikke være så et stort stykke, mor.
Er du sikker? Prøv at se, det kommer til mor nu.
Ja.
Prøv at se.
Det skal være et lille stykke.
Tror du nogen, de er bange for mor?
Jamen, de gider ikke at have det. Du skal kaste ind i vandet, og det skal være et lille stykke.
Er du sikker?
Prøv at se, prøv at se. Woo! <laughs> Kom her. Kom så. Kom så. Her. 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 Her nu. Ej, ej, prøv at se, Alfa, de smuk, skat. <laughs> เห็นไหมได้กินเลยเห็นไหม Kom nu. เสีย เร็ว โอ้ Kan jeg godt se den? ยังจะบินอีกยังจะบินอีก Så vi er færdige med at give mad til นก Sig hej hej.
Hej hej.